สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่วันอาทิตย์นะคะ ยังเป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ แอดกิฟมากับเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ก็คือน้องลิสของเรานั่นเอง เพราะว่าอะไร เพราะว่าภาพอัลบั้มสายฟ้าฟาดของน้องนะคะ เหมือนเป็นกับทำนายค่ะ พยากรณ์เลยว่าช่วงนี้ฝนจะตกหนักนะคะ ซึ่งตกจริงค่ะ บ้านเรานี่ตกทั้งวันจริงๆนะคะ เออ ต้องบอกว่าน้องเนี่ยแม่นยำจริงๆ ธิดาพยากรณ์ของเรานั่นเองนะคะ ใครจะรู้ว่าจะเข้ากับบรรยากาศได้สักขนาดนี้ค่ะ อ่ะ นอกจากนะคะ น้องจะมากับปกฟาดๆแล้ว ซึ่งทาง วาย จี เนี่ยเขาต้องการให้น้องเราเนี่ยดูมีเสน่ห์ลึกลับมาก หลายอย่างเนี่ยมาแบบมืดๆนิดนึง ดักๆหน่อยให้ได้ลุ้นนะคะ แต่ที่ไม่ต้องรอลุ้นเลยก็คือความใจร้อนของแม่ๆจีนทั้งหลายค่ะ ต้องบอกว่าแอดก็เข้าไปเจอมานะคะ เป็น account หนึ่งในเว่ยป๋อค่ะ ผู้ติดตามนั้นเกือบล้านเลย สำหรับ account นี้นะคะ เป็น account ใหญ่อยู่เหมือนกันค่ะ ก็คือเชียร์น้องโดยเฉพาะนะคะ เขาลงภาพเลยจ้ะ มีการเนรมิตปกให้น้องเสร็จสรรพแล้วนะคะ วายยังไม่เซอร์ไพรส์ไม่เป็นไร แม่เขาจัดให้เลยค่ะ และแบบว่าสวยมากนะคะ เนี่ยดูแบบว่าภาพเนี่ยก็เป็นภาพน้องเลยในชุดแดงเร้าใจทุกอย่างเป็นของเอ่อน้องหมดนะคะ แต่เขาเติมค่ะ เป็นเหมือนผีเสื้อราตรีเข้าไปหรือเปล่านะ แล้วมันดันไปเข้ากับแบบฟ้าผ่าสีแดงข้างหลังแบบมากๆนะคะ แล้วสังเกตสิว่าเขาทำละอองผีเสื้อเนี่ย คือผีเสื้อจริงๆเนี่ย ปีกเขาก็จะมีละอองแบบนี้จริงๆอะนะคะ มันดันไปเข้ากับภาพเซตก่อนหน้านี้ที่เป็นโปสเตอร์ภาพแรกน่ะ ที่แบบว่าชุดน้องดูแบบฟรุ้งฟริ้งนิดนึงนะคะ คือบรรยากาศมันเข้าหมดเลยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ นี่ปกจริงหรือเปล่า คือมันเหมือนมาก เหมือนตาแตกเลยทีเดียวนะคะ คือไม่ใช่ปกจริงออกมาอย่างนี้นะ อึ้งนะ แม่จีนก็รู้ล่วงหน้าอย่างนี้หรือเปล่านะคะ ก็อาจจะมีแบบลูกแก้วคำทำนาย <laughs> อะไรอย่างนี้ อ่ะ แอดไปกันใหญ่แล้ว ตั้งแต่ธิดาพยากรณ์แล้วนะคะ คือก็เลยบอกว่านี่เป็นการเนรมิตปกให้ก่อนเลยนะ ในฐานะแม่ๆที่ใจร้อนนะคะ เดี๋ยวต้องรอดู ทุกคนคิดว่ายังไงบ้าง ปกจริงของน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยชุด อ่า อัลบั้มนะ ชุดไวนิล หรือว่า เอ่อ ชุดคิดเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ แต่เท่าที่ วาย จี เขาลงเบลอๆเนี่ย เขาก็ลงไว้เป็นแค่เหมือนภาพน้องเนาะ แต่เราไม่รู้ว่าอาจจะเป็นแค่ลงเป็นตัวอย่าง หรือว่าจริงๆมันแบบอ้างอิงจากภาพจริงหรือเปล่า แต่เขาทำแบบปิดเบลอๆไว้อย่างนี้นะคะ อ่ะ ยังไงเดี๋ยวต้องติดตามกันค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับว่าปกมโนเซตนี้สวยจริงนะคะ ถ้าออกมาเป็นแบบว่าของน้องจริงเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะ ต้องบอกว่าโอเคมากเลยนะคะ แสงสีนี่เข้ากันมากๆเลยค่ะ ซึ่งก็อย่างที่ วาย เขาได้ประกาศไปแล้วเนาะ เขาบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นตัวตนของน้อง เขาบอกเลยว่าคลิปสั้นๆที่พวกเราได้ดูกัน ยี่สิบเจ็ด วิเนี่ยนะคะ มันอาจจะดูแบบ มืดๆนิดๆนะ อาจจะดูแบบแปลกไปหน่อย แต่ว่าจะได้เห็นเสน่ห์ของน้องอย่างแน่นอนนะคะ เป็นการเตือนมาเลยค่ะ ถึงความสงบก่อนที่พายุจะเกิดขึ้นนะคะ และยอมรับเลยค่ะว่าเราขออยู่ตรงเขาเรียกว่าตาพายุนะคะ หรือว่าใจกลางพายุเลย เพราะว่าพายุโลกนี้สวยน่ารักจริงๆนะคะทุกคน ไม่สร้างความเสียหายนะคะ แต่ทำให้พวกเราใจสั่นอย่างแน่นอนค่ะ ก็ทาง วาย เขาก็อยากให้เราแบบเต็มอิ่มกับวิดีโอวันนี้นะคะ แล้วก็บอกเลยว่าเดี๋ยวจะได้เจอลลิสาที่เกินความคาดหมายอย่างแน่นอนนะคะ ก็นัดแนะกันอีกที เป็นดิบเป็นดีว่าเดี๋ยว Lisa ลลิสาเนี่ยจะวางจำหน่ายพร้อมกันก็คือ สิบ กันยายนเลยนะคะ แล้วก็จะมีการปล่อยเพลงของบ้านเขาเนี่ยบ่ายโมง ของบ้านเราเนี่ย สิบเอ็ด โมง ขอให้ทุกคนตั้งรับเอาไว้เลยนะคะ ก็ขอให้เจอกับศิลปินเดี่ยวคนนี้นะคะ รับรองว่าฟินแน่ๆเลย เขาก็บอกแล้วว่า Lisa นะคะ ดังระดับโลก แล้วก็อยู่ในกลุ่ม Blackpink ซึ่งก็ถือว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอีกเหมือนกันนะคะ ก็ต้องลองดูแล้วกันเนอะว่า storm ลูกนี้เนี่ย คือทั้งสวยทั้งเผ็ดแบบนี้นะคะ พัดมาเถอะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอให้มาเต็มๆนะคะ วันนี้ก็เลยเอาปกจากความฟินของแม่จีนมาให้ดูกันก่อนนะคะ ที่เขาลงกันไว้ในเว่ยหวอค่ะ ส่วนที่อื่น เดี๋ยวจะมีใครดีไซน์ขึ้นมาอีกหรือเปล่า เพราะว่าแฟนๆของ Lisa นั้น เขาเรียกว่าเก่งกราฟิก เก่งภาพกันทุกคนเลย เดี๋ยวไม่แน่อาจจะเนรมิตปกออกมาอีกนะคะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรสวยๆจะเอามาให้ดูกันนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวมาลองดูว่าเอ๊ะมันจะเหมือนหรือมันจะคล้ายกับปกจริงยังไงนะคะ ซึ่งอันนั้นเราคงต้องรอลุ้น สิบ กันยากันเลยทีเดียวละค่ะทุกคน